ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
มันมาโอ้ยไอ้เหี้ยเบื่อว่ะ
ขาส่งตาย
ตาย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 
รถโดนในฮารุยิงมาเมื่อกี้
ไม่โน้ต
ตายขาตาย
ไม่แรกอะรอบ
ตัวสองตาย
ไม่วันนี้ฮารุยังไม่ได้ยิงผมเลย
เหี้ยไม่มา
ไว้เกิดตัวนึงไว้เกิดตัวนึง
จะยิง เฮ้ยไว้เกิดสอง
มีเอ็กว่ะ
เฮียวีเดสเขาสูง
เอส
เอาปืนไม่มีลูก
M1 พุ่ม3
ตายหนึ่ง
เอาไว้ตายยังวะ
ตายสอง
ตายพุ่ม3ตาย
สวย
ตายนั่นก็ได้หนึ่ง
เอาสูงเทียบเลย
ตายตายตาย
ตายไปแล้วลิง
ตายสาม
วิ่งดิดวิ่งดิดใช่ไหมกูดิดออกแม่งเลยสัตว์กูอิ่มแค่นั้นแหละ
ตายสี่ยาตายตายสี่ตายสี่ตายห้าวีตาย
ตายนั่นจะตายอีก
ตายหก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 ตายเจ็ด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 
เพื่อนออกจากไม่ได้ก็เลยยิงช่วย แบก
แล้วเกิดตายสาม
สองรอบรอ
เฮ้ยพี่เขาสูงดันขึ้นมาแล้ว ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายตายโอ้โห
โอ้พี่ก๊อตไม่ไหวเลยว่าไม่ได้วะ
ตายแล้วตัวยิงโน้ตอ่ะ
ถ้าอยากออกจากเองวิ่งขึ้นมาทางคนไหนเด้อ
ผมเล็งไปแม่งอยู่ตรงตู้พอดีแม่งอยู่เหลี่ยมตู้ ระวังโอ๊กยิงนะเหมือนโอ๊กมีด้วย เล่นเล่นไม่ได้หรอกพี่
เขาสูงตัวนึง
แต่พี่เล่นพี่ต้องไปทางกลางเขาอะ
เขาสูงตายตัวละ
ร่องกลางยิงฟรี คุณไนท์อะคุณไนท์ก็โดน
ตายตายเขาตาย
ยิงฟรีไอ้
ใครดูดของวะน่ะ
คุณไนท์ตายยังอะ
ตายตายเขาตายตัวอะไร
เฮ้ยพี่เอายศให้ผมด้วยดิเดี๋ยวแปดเด้งคนอื่นได้
ตายสี่ตายสี่เก็บที่อะไรยิงก่อนดิ ตายห้าตายห้าตายเขาตายห้า
ตายคุณนายตายหนึ่งเลยได้เหรอได้เลย
เนินเกิดวิ่งขึ้นได้ปะ
ผ้าเหลืองตาย
ยังไม่ว่าจะลงเกิด หรือว่าจะดิ้นลังเขา
ทีอาตายสามทีอาตายหมดทีอาตายหมดแล้ว
เดี๋ยวโน้ตวิ่งลงยาก่อนเพื่อนบอกยิงหมดแล้ว
หมดแล้ว โดนเอ
เกิด
เอ้ยใครก็ได้เอา
เนินเกิด AW อ่ะ
เนินเกิดตายหนึ่ง เนินเกิดตายสองเฮ้ยปืนกลเต็มเลยเนินเกิดตายสามโน้ตเกิดหมดแล้วเนินเกิดอะโน้ต
AW อยู่เนินเกิดนั่นนะพี่บอล
เนินเกิดหมดแล้วโน้ต
AW ก็อยู่เนินเกิด
ตายตายพุ่งสองตาย
เนินเกิดตายสี่ เนินเกิดตายห้าเนินเกิดตายห้า
ตอนรีบ
เนินเกิดตายหกเนินเกิดตายหก เนินเกิดตายเจ็ดเอากลมาเล่นหน่อยเอากลมาเล่นเกิดหน่อยเอากลมาเล่นเกิดหน่อยเนินเกิดตายแปด
ไปเป็นนักรบ
เนินเกิดตายแปดแล้วเพื่อน
เก้ายังล่ะ
AW ก็อยู่เนินเกิดนั่นนะพี่เห็นป่ะน่ะ
ไม่เห็นวะพี่ไม่เห็นวะ
ได้ยินเสียงมันอยู่เนินเกิด AW อ่ะ
ลูกสองนะเราเนินเกิดแต่เก้าเนินเกิดแต่เก้า
อยู่กับแก๊งแล้วกูว่ากูไม่เสียกูเป็นคนรอบข้างกูไม่ตายอย่างโดดเดี่ยวซีซั่นของชีวิตทำให้กูยังไม่เหี่ยวทุกคนไม่เข้าอ้างแต่กูว่ามันไม่เกี่ยวตื่นตั้งแต่เที่ยงแล้วกูพากันไปเติมอาการความเมาทำให้กูโฉบเฉี่ยวเวลาลองกูยังเป็นกูคนเดิมมึงไม่ต้องยุ่งกับพวกกูเลยไอ้เสี่ยวพวกกูใช้ชีวิตทีละ1/4เรื่องของพวกมึงใครจะว่ากูไม่ดีของที่กูซื้อกูไม่ได้เลยมาฟรีต่อให้พวกมึงรู้ว่าใครจะมาว่ากูไม่ดี ต่อให้พวกมึงรู้ว่าใครจะมาว่ากูไม่ดี อยู่กับแก๊งแล้วพวกกูไม่มีเสียวและพวกมึงจะได้ตายแบบโดดเดี่ยวกูไม่เคยยกเลิกที่กูไม่มีเอียวและพวกกูพร้อมแต่พวกมึงอย่างแต่เดียว เย้ พวกกูนั้นพร้อมแต่พวกมึงอย่างแต่เดียว เย้ อยากจะเดียว อยู่กับแก๊งแล้วกูว่ากูไม่เสียวกูเป็นคนรอบข้างกูไม่ตายอย่างโดดเดี่ยวเจ้าชีวิตทำให้กูยังไม่เหี่ยวทุกคนไม่เข้าอ้างแต่กูว่ามันไม่เกี่ยวตื่นแต่เที่ยงลูกกูพากันไปเติมอาการความบ้าที่เป็นกูโฉบเฉี่ยวเวลาลองเลิกยังเป็นกูคนเดิมมึงไม่ต้องยุ่งกับพวกกูเลยไอ้เสียว เย้มึงไม่ต้องยุ่งกับพวกกูเลยไอ้เสียว
ไม่หายก็เท่าทุน
ตายตายตายหนึ่งตายหนึ่งลาลาตาย ตายสอง ตายสามคุยเลย ก็ไหวยิงไหลกูมาจังเลยวะเฮ้ยตายสามแล้วเพื่อน
ก็ลืมกด
ตายสี่ตายสี่ตายเอ็นหนึ่งตาย ตายห้า โอ้ยเชี่ยยากูหมด
อะไรวะตี้ปุ๊บแตกเลยเหรอพี่
แตกดิ โอ้
ผมเชื่อนะพี่หัวเชื่อ